เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 1 ธันวาคม วันนี้ครับเรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของโจชัวเซิร์กซี่กองหน้าทีมชาติฮอลแลนด์ของทีมกันก่อนโดยเจ้าตัวครับที่มีข่าวลือย้ายออกจากทีมอย่างต่อเนื่องนั้นล่าสุดสื่ออิตาลีอย่างลากาเซตาเดโลสปอร์ตก็ได้ออกมาย้ำเรื่องนี้อีกรอบว่ากองหน้าวัย 24 ปีจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอนครับในช่วงตลาดรอบมกราคมนี้จะด้วยรูปแบบสัญญายืมตัวหรือว่าสัญญาขายถาวรก็ตามภายหลังเจ้าตัวน่ะสอเขาจะหมดอนาคตภายใต้การนำของกุนซือใหม่รูเบนอาโมริมและที่สำคัญก็อยากจะย้ายกลับไปทำงานร่วมกับติเอโกมอตาเจ้านายเก่าโบโลญญาในทีมยูเวนตุสที่ก็ต้องการจะดึงตัวเขากลับไปช่วยปั้นเกมในทัพมาลายด้วยครับอย่างไรก็ตามนั้นด้วยสถานการณ์ตอนนี้ยูเวนตุสก็ต้องการจะยืมตัวเซิร์กซี่ไปร่วมทีมก่อนแต่ก็ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าแมนยูไนเต็ดจะยอมปล่อยตัวแบบยืมตัวหรือไม่ครับในช่วงมกรานี้เพราะนั่นทำให้ทีมอาจจะต้องหานักเตะรายอื่นเข้ามาทดแทนตำแหน่งของเซิร์กซี่และจุดนี้เองครับอาจจะไม่สโมสรพาตัวเองไปกระทบกับกฎการเงินได้ส่วนด้านรายงานของทางทวิตออนสเตนนักข่าวระดับ tier หนึ่งของ The Atlantic สื่ออังกฤษนะครับก็ระบุเพิ่มเติมกับเรื่องของโจชัวเซิร์กซี่เอาไว้ว่าแม้ว่ารูเบนอาโมริมจะให้สัมภาษณ์ในเชิงบวกต่อเซิร์กซี่แต่ก็เป็นที่รับรู้กันภายในของสโมสรนะครับว่ากองหน้ารายนี้มีแนวโน้มที่จะไม่ตอบโจทย์โดยเฉพาะต่อระบบการเล่นของรูเบนอาโมริมซึ่งฝ่ายบริหารของแมนยูไนเต็ดก็เปิดกว้างที่จะให้นักเตะได้ย้ายทีมตั้งแต่ช่วงตลาดรอบมกราคมนี้ด้วยทั้งนี้กับเรื่องของโจชัวเซิร์กซี่นะครับก็จะเห็นว่าทั้งสองสื่อรายงานไปทำนองเดียวกันจะต่างกันก็แค่จะปล่อยยืมตัวหรือเปล่าเท่านั้นก็ต้องรอลุ้นดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับดาวยิงรายนี้หรือเปล่าเมื่อถึงช่วงเวลาของตลาดรอบมกราคมครับ เราไปกันที่บทสัมภาษณ์ของคาเซมิโร่กองกลางตัวเก่าวัย 32 ปีนะครับที่เจ้าตัวนั้นได้ยอมรับว่านักเตะทุกคนในทัพปีศาจแดงต่างตื่นเต้นกับการเข้ามาของรูเบนอาโมริมที่มาพร้อมกับความหนุ่มแน่นด้วยวัยแค่ 39 ปีแถมก็เต็มไปด้วยแท็กติกที่น่าสนใจพร้อมกับความจริงจังซึ่งนั่นก็ทำให้นักเตะทุกคนพอใจและเขาเองก็ค่อนข้างพอใจกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ด้วยครับโดยคาเซมิโร่ได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องราวดังกล่าวผ่านทางแมนยูไนเต็ดรีวิวว่า เขาเป็นกุนซือหนุ่มเขามีอายุ 39 ปีขณะที่นักเตะบางคนยังเล่นอยู่ในวัยนี้ดังนั้นเขาจึงหนุ่มมากนะในฐานะกุนซือคนหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่ตื่นเต้นกับเรื่องนี้แต่ว่านักเตะทุกคนนะก็เป็นเหมือนกันทุกครั้งที่มีใครบางคนย้ายเข้ามาบรรยากาศก็จะเปลี่ยนไปซึ่งเราเองก็ยังไม่ได้ร่วมงานกับเขามากนักแต่จากที่เราเห็นในตัวเขามันก็มีทั้งความจริงจังและก็ความสนุกกับการเล่นฟุตบอลแน่นอนว่าแท็กติกเป็นสิ่งสำคัญของเกมเสมอและผมก็ชอบมากด้วยกับรูเบนอาโมริมคุณสามารถเห็นได้เลยว่าเขามีแท็กติกมากมายนะซึ่งผมคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในปรัชญาของโค้ชโปรตุเกสที่คุยถึงเรื่องแท็กติกที่หลากหลายและก็ความสนุกในการลงสนามนั่นแหละ หลังจากนั้นครับคาเซมิโร่ก็กล่าวถึงต่อการย้ายสู่แมนยูไนเต็ดเมื่อ 3 ปีก่อน ซึ่งเขาก็ยอมรับว่ามีความรู้สึกอบอุ่นเหมือนกับอยู่บ้านครับ เพราะว่าได้รับการต้อนรับที่ดีมากๆตั้งแต่แรกเลยนั่นเอง ซึ่งกับเรื่องนี้คาเซมิโร่ได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า ตั้งแต่นาทีแรกที่ผมมาถึงผมรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน ซึ่งมันก็เป็นตั้งแต่ก้าวแรกที่สนามบินแมนเชสเตอร์ ผมรู้สึกอบอุ่นมากๆ ผมอยากขอบคุณทุกคนสำหรับความรักและก็การสนับสนุน และผมก็อยากจะตอบแทนสิ่งนี้ในสนามการแข่งขันด้วย ทุกคนเนี่ยอยากชนะ แต่ส่วนตัวผมแล้วเมื่อลงสนาม ความคิดแรกก็คือต้องการทำให้ดีที่สุด ไม่ใช่เพียงเพื่อตัวเองหรือว่าครอบครัว แต่เพื่อสโมสรและก็แฟนบอลต่างหาก คุณต้องคิดถึงสิ่งนี้อยู่เสมอ ตั้งแต่วันแรกที่ผมมาที่นี่ ความรักและก็แรง support จากแฟนบอลเป็นสิ่งที่พิเศษและก็น่าทึ่งมากๆ มันทำให้ผมประหลาดใจนะ ดังนั้นผมจึงให้คุณค่ากับทุกช่วงเวลา และก็รู้สึกถึงความรักที่มากมายจากบรรดาแฟนบอล ไปกันที่บทสัมภาษณ์ของทางนุซามัสราอุยนะครับที่ตอนนี้กลายเป็นหนึ่งในขุมกำลังสำคัญของทีมไปเรียบร้อยด้วยฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจไม่ว่าจะถูกจับโยกไปเล่นตรงไหน ซึ่งทางเจ้าตัวครับก็ยอมรับว่าเขาพร้อมจะช่วยเหลือทีมอย่างเต็มที่ตามคำสั่งของกุนซือและมันก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาด้วย นอกจากนี้ก็ยังได้กระตุ้นบรรดาเพื่อนร่วมทีมว่าให้โฟกัสไปที่พื้นที่ฟุตบอลยุโรปถ้วยใหญ่อย่างศึกแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะแต้มตามหลังแค่ 6 คะแนนเท่านั้นครับจากพื้นที่ตรงนั้น โดยนุซามัสราอุยนะครับได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทาง MUTV ว่า กับเรื่องของรูเบน อาโมริมนั้นผมคิดว่ามันก็ยังเร็วไปหน่อยนะ ที่เราจะมาพูดคุยเชิงลึกเกี่ยวกับโค้ชคนนี้ แต่ความประทับใจครั้งแรกของผมก็ดีมากเลยล่ะ เขามีความชัดเจนในสิ่งที่เขาพูด เขาจัดการเพื่อถ่ายทอดสิ่งที่เขาต้องการออกมาได้อย่างดีมากๆ และทุกคนเนี่ยก็เข้าใจตรงกันกับสิ่งที่เขาพูดออกมาด้วย กับคำถามนี้ว่าผมจะเล่นแนวรับ 3 คนได้นานแค่ไหน นี่เป็นคำถามที่ต้องถามโค้ชเลยล่ะ เพราะผมก็จะต้องเล่นตามที่โค้ชบอกอยู่แล้ว ซึ่งผมก็เล่นมาแล้ว 4 ตำแหน่งนะตั้งแต่ย้ายมาที่แมนยูไนเต็ดนั่นหมายถึงผมเล่นได้หมดแหละ มันคงขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของทีมมากกว่า แน่นอนว่าเราเริ่มต้นซีซั่นนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เราก็ตามหลังพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกแค่ 6 แต้มเท่านั้น ทุกอย่างมันเปิดกว้างมากๆ ดังนั้นเราต้องไปให้ถึง ซึ่งนั่นแหละคือเป้าหมายของเรา มากันที่บทสัมภาษณ์ของรูเบน อาโมริมกันบ้างนะครับ โดยกุนซือชาวโปรตุเกสได้ออกโรงพูดถึงเมสันเมาท์ด้านกลางของทีมที่ประสบปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่น รวมถึงปัญหาการบาดเจ็บตามรุมเร้าอย่างหนักตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2023 ซึ่งอาโมริมนะครับที่เข้ารับงานต่อจากเอริค เทนฮากก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ยังคงเชื่อมั่นในฝีเท้าของนักเตะรายนี้ แล้วจะให้โอกาสพิสูจน์ตัวเองในยุคของเขาอย่างแน่นอนครับ เพราะเห็นได้จากความตั้งใจอย่างแน่วแน่ระหว่างฝึกซ้อม รวมถึงเรื่องของทักษะฝีเท้าที่เขาเชื่อว่าน่าจะไปรอดกับทีมอย่างแน่นอน โดยรูเบน อาโมริมนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงเมสันเมาท์ว่า เขากำลังทำงานอย่างหนัก คุณต้องเข้าใจด้านความเป็นมนุษย์ด้วยล่ะ เขาต้องการสิ่งนี้มากๆ นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ผมคิดว่าเขาได้พิสูจน์ให้พวกเราทุกคนได้เห็นแล้วว่าเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์มากแค่ไหน และเขาก็ยังเคยเป็นแชมป์ยุโรปอีกด้วยนะ ซึ่งแน่นอนว่าพวกเราเชื่อมั่นในตัวเขาอย่างมาก แค่เขาต้องรักษาความฟิตเอาไว้ และก็อย่างที่ผมได้บอกไปว่าทุกคนในทีมล้วนมีคุณภาพ พวกเขาแค่ต้องพัฒนาต่อไปและเชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้ ในเกมกับโบโดกลิมเมสันเมาท์ก็มีผลงานที่ยอดเยี่ยมเลยนะ มีหลายช่วงและก็หลายจังหวะที่คุณจะได้เห็นว่าเขาคือนักฟุตบอลตัวจริง เราเชื่อมั่นในตัวเขามาก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเนี่ยเชื่อมั่นในเมสันเมาท์มากจริงๆ มาต่อกันที่ความเห็นของพอลเมอร์สันกูรูฟุตบอลจาก Sky Sports นะครับ ที่ได้ออกมาวิเคราะห์เกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมเอเวอร์ตัน ซึ่งเขาก็ยอมรับว่าน่าเป็นห่วงแมนยูไนเต็ดไม่น้อยครับ เพราะจากฟอร์มเกมที่ผ่านมากับอิปสวิชยังดูเหมือนทุกอย่างไม่เข้าร่องเข้ารอยเท่าไหร่ แต่ทั้งนี้ก็ยังเชื่อว่าจะสามารถปราบทีมทอฟฟี่ลงได้ แต่เขาเองก็ยอมรับนะครับว่ามันก็แอบมีเสียวเช่นกันที่จะโดนทีมเยือนบุกมาเล่นงานในเกมนี้ โดยพอลเมอร์สันนะครับก็ได้แสดงความเห็นว่า ในความเห็นของผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอิปสวิชทาวน์เป็นทีมที่ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะ ผมคิดว่าแม้แต่รูเบน อโมริมก็ยังต้องตกใจเมื่อได้เห็นสิ่งนี้ ถ้าพวกเขาไม่สามารถเริ่มต้นคว้าชัยชนะได้กุนซือชาวโปรตุเกสจะต้องเริ่มตอบคำถามอื่นๆมากขึ้น ไม่ว่าเขาจะชอบแบบนี้หรือไม่ เพราะนี่แหละคือความยิ่งใหญ่ของแมนยูไนเต็ดและก็ศึกพรีเมียร์ลีก ผมไม่ค่อยเชื่อระบบใหม่ของรูเบน อโมริมเท่าไหร่ หลังจากเกมผ่านไปช่วงหนึ่งนัดที่เจอกับอิปสวิชผมเชื่อว่าต้องมีคนที่คิดว่าเจ้าบ้านคือทีมที่ใหญ่กว่าแมนยูไนเต็ด นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในสนาม คุณอาจจะอ้างได้ว่าก็นักเตะไปเล่นทีมชาติมาทำไมโค้ชไม่มีเวลาในการปรับจูน แต่ถ้าพวกเขายังเล่นแบบนี้ต่อไปในการเจอกับทีมใหญ่ในลีก ก็คงจะโดนไม่น้อยกว่า 4-5 ลูกอย่างแน่นอน เอเวอร์ตันเป็นทีมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ พวกเขามักจะมีเหตุผลพิเศษเสมอในทุกซีซั่น ซึ่งทำให้พวกเขามีอะไรที่ดูน่าประหลาดใจกันอยู่บ่อยๆ ผมอยากให้แมนยูไนเต็ดชนะนะ แต่ก็อดไม่ได้ที่จะยอมรับว่ามีลางสังหรณ์บางอย่างเกี่ยวกับเอเวอร์ตัน อย่างไรก็ตามผมก็ยังเชื่อว่าเจ้าบ้านแมนยูไนเต็ดจะเอาชนะได้สำเร็จด้วยผลสกอร์ 2-0 เรามาปิดท้ายกันที่เรื่องราวของเจ้าหนูชิโดโอบิมาตินกองหน้าดาวรุ่งวัย 17 ปีกันหน่อยนะครับ หลังเพิ่งจะฉลองอายุครบ 17 ปีไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ซึ่งฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับก็ยืนยันว่าในวันดังกล่าว เจ้าตัวได้เซ็นสัญญานักเตะอาชีพฉบับแรกเป็นที่เรียบร้อยครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสัญญายาว 5 ปี นอกจากนี้ครับในเกม U18 เมื่อวานนี้เจ้าตัวก็ทำประตูฉลองวันเกิดกับเซ็นสัญญาใหม่นะครับด้วยการเรียกจุดโทษและก็ซัดเอง ในชัยชนะต่อสโต๊กซิตี้ 3-0 ทำให้จนถึงตอนนี้ครับสถิติของชิโดโอบิมาตินตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมก็ซัดไปแล้วกว่า 5 ประตูกับอีก1แอสซิสต์จากตลอด 5 เกมที่ลงสนามในสีเสื้อของทีมปีศาจแดงครับ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของแมนยูไนเต็ดรอบเช้าประจำวันที่ 1 ธันวาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ